ดูก่อนอานนท์ ก็ด้วยอาการดังนี้แล เป็นอันกล่าวได้ว่า เพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหา เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา ปริเยสนา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้ ลาโภ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก วินิจฉโย เพราะอาศัยความปลงใจรัก จึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ฉันทราโค เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา อัชโฌสานัง เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ ปริคคโห เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ มัจฉริยัง เพราะอาศัยความตระหนี่ จึงมีการหวงกั้น อารักโข เพราะอาศัยการหวงกั้น จึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแก่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่า มึง มึง การพูดคำส่อเสียด การ พูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลอันเป็นอเนก เกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้